อืมชนแก้วกับใครเนี่ย คนสวยของเราชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเงียมค่ะ
ชื่อเงียมเหรออ๋อพูดจาน่ารักด้วย วันนี้ทำผมร้านไหนเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้ทำทำเองค่ะ
ทำเองโอ้โหประหยัดน่าดูเลย
ทุกวันตัดสั้นมาเลยนะ
โอเค โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับ แม่บ้านครับ แม่บ้าน แม่บ้านธกส น่ารักมาก
โอเค ก็จริง เข้มเข้ม เข้มเข้ม
มุมเดิมครับวันนี้ไม่มีรายการ เดี๋ยวจะมีรายการทุกวันนะครับต่อไปนี้เพราะว่ามิสเตอร์กองทุนหมู่บ้านจะเอา <laughs> สาระเกี่ยวกับกองทุนหมู่บ้านมา
หนังสือ
คุยทุกวันนะครับเนาะ ก็เวลา 11:30 นะคอยรับฟังกันได้ครับตอนนี้ขอโปรโมทรายการ นะมิสเตอร์กองทุนหมู่บ้านนะ เจอกันทุกก่อนเที่ยงครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันแนะนำตัวหน่อยครับก่อนจบ
จักรีปานทองครับ
คนเดิมครับ มหาชนคนกันเองครับผม